พี่ไปบอกไม่สั้นเนี่ย
อ่าเกมเริ่มครับ
ยิงไกลเลย
สีเหลืองเป็นฝ่ายเชียร์บอลก่อนเจ้าพีทออกบอลไม่ได้เป่าเป่าได้
เป่าเลี้ยงเลยเป่า
ไม่ผ่านประตูเจ้าเชฟได้บอลไปแล้วครับ
เคลียร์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  เคลียร์เดียม
เมื่อเริ่มเจ็บคออย่าปล่อยไว้ให้ลุกลามเลือกสเตร็ปซิล
ไปพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วรู้แล้วอุ้ย
ไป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 
สวย
สกัดบักเทพสกัดบัก
สกัดบักเทพไปได้สกัดบักเทพไปได้
โอ้โห เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆเลยนะ
ลูกนี้ควรก็ไม่เป็นหนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหลูกนี้
ปกติแล้วที่พี่ดีกว่าเด้ แดดไง ทำอะไรบ่เป็น
เมื่อไรน่ะ
จนหมดเลย
ไอ้สี่สิบเอ็ด เลิกไปพวก
ผมไม่ยังครับ
ฮะ ไปละเออมัน เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ใช่ไปเลย
ที่แรกก็เกิดไปบ้านนั่นแหละไอ้บ้านมันใช่ครับ
ที่เรามันบอกไอ้พี่เนี่ยยัดใส่
สีเขียวออกนำไปอย่างรวดเร็วนะครับ หนึ่งนาทีแค่นั้นครับซัดออกไปแล้วหนึ่งลูกนะครับโดยเจ้าเชฟนะครับ อ้าวเจ้าเตชินลูกออกหลังไปสีเหลืองได้ลูกเตะมุมครับ
เกี่ยวเกี่ยวเขาไม่จะของ
ลูกนี้เจ้าพีชจะได้ลูกเตะมุมขึ้นมา สีเหลืองไม่มีใครเข้าหน้าประตูไม่รู้จะเตะให้ใคร
อ้าว
สีเหลืองตอนนี้เริ่มครองเกมไว้หลังจากที่โดนเสียประตูไปหนึ่งลูกเจ้าเชฟได้บอลลากขึ้นมาจังหวะนี้ ลูกมาแล้วลูกนี้มาไงโอ้สะดุดยอดยาลงน้ำไม่มาลูกขึ้นบอลออกข้างไปสีเหลืองไม่ขึ้น สีเหลืองขึ้นมา ออโต้ดึงมาจังหวะนี้ล็อกขวาดึงบอลมาส่งไปเจ้าเชฟลูกขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ว่าไง สีเหลืองได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาจากหน้าประตูนะครับ ขอเปลี่ยนตัวครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงครับเปลี่ยนตัวกันครับ สีเหลืองขอเปลี่ยนตัวนะครับคุณป้าหนูว่าทนไม่ไหวนะขอแก้เกมก่อนนะครับ เปลี่ยนคุณคีมออกมาพักนะครับ ส่งตุ๊กตานะครับลงไปเจ้าพีทได้บอลจังหวะนี้ออกให้อาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้ว่าไงมองเจ้าพีทส่งขึ้นมาไม่ผ่านเจ้าเปาเสียบอลหนึ่งที เจ้าเชฟว่าไงได้บอลจังหวะนี้คุณเรื่องนี้หนีเข้าไป ตุ๊กตาเตะไม่โดนเตะลงไปหนึ่งที บอลออกหลังครับสีเขียวได้ลูกก็ไอ้สีเขียวได้ลูกเตะมุมนะครับ ตอนนี้กองหลังสีเขียวนะครับยืนเต้นรอแล้วนะครับไม่ได้สัมผัสบอลสักทีนะครับ คนหนึ่ง เจ้าสันโยนยาวขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่
ลูกนี้ข้ามมือกับเจ้าพีทว่าไงวิ่งแซงไป
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิด
ดอกบอลลงซ้ายขวาไม่ผ่านเจ้าหญิงเจ้าหญิงดึงบอล บอลออกข้างไปแนบสีเขียวได้ทุ่มครับ
ยิงผิดยิงผิด
เจ้าเป่าว่าไง
go go go
เป่าว่าไงดึง หลายขาเหลือเกินไม่รู้จะเตะขาใครดี เจ้าเชฟได้บอลแล้วจังหวะนี้ กองหน้าความเร็วสูงไปกับบอลได้ดีมากเรื่องนี้ว่าไงเตะตุ้มโอไม่ผ่านอาร์ตี้ว่าไง เจ้าพีทได้บอลอีกแล้วจังหวะนี้
บอล
ไม่ผ่านเลย
ลากยาวลากยาว
เจ้าหญิงว่าไงเจ้าหญิงดึงบอลโอ้โหอ้าวคุกเข่าขออ้อนบอลฟุตบอลบอลยังไม่ออกเล่นต่อได้ อาร์ตี้ดูเพื่อนจังหวะนี้
เกียร์เกียร์เกียร์
ออโต้ได้บอลแล้วไปแล้วไปแล้วเจ้าออโต้ไปแล้ววิ่งแข่งกับเพื่อนเปาไป
นี่เจอเปล่า
เจ้าเปากระชากขึ้นมา ว่าไงมองหาเพื่อนไม่เจอเจ้าพีเติมขึ้นมาส่งให้เจ้าพีว่าไงลูกนี้ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงลูกนี้เป็นประตู สุดยอดมากครับโกโก้โกโก้
เพีดเพีด เพีด เพีดเพีด
หลังจากเตะเสร็จคุณครูเตยมากระซิบว่าให้ลูกละหนึ่งร้อยนะเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งร้อยบาทนะจะลืมมารับนะครับ
เพีด เขาบ้ามาเนี่ย จุดโทษเนี่ย ลืมเกียร์ลืมเกียร์
อ้าว
บอกครับลืมเคลียร์
อ๋อลืมเคลียร์ สีเหลืองตีเสมอได้ทันก่อนนะครับจากเจ้าพีทนะครับผู้เล่นหมายเลขสิบของเรานะครับ สูสีกันมากครับคู่นี้ถ้าเสมอดวลจุดโทษตัดสินทันทีนะครับ ไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะครับ ตอนนี้
เบาลงเลย
เริ่มมั่วกันแล้วตอนนี้
ลงเลยลงเลย
อาตีได้บอลจังหวะนี้ เจ้าเปาเริ่มวิ่งไม่ออกแล้วตอนนี้เริ่มเขี่ยบอลเล่นแล้วตอนนี้ สีเหลืองหลังจากแก้เกมมาได้ผลจริงๆนะครับคุณครูเปิ้ลนี่สุดยอดจริงๆนะ คนไหนเล่นไม่ได้ส่งออกทันทีนะครับ
ไปเบามาเร็ว
สีเขียวเริ่มมัดสายรองเท้าแล้วตอนนี้คุณครูอยากลงมาเตะช่วยนักเรียนแล้วตอนนี้ ลูกทีมเล่นเริ่มเล่นไม่ได้ดั่งใจนะตอนนี้ ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ร่วมสนับสนุนนะครับการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับผู้ปกครองน้องมูจุ่มนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไปว่ากระชากเลยบ้ากระชากเลย
คณะครูโรงเรียนบ้านเปื่อยนะครับ
กระชากเลย
ขนมหกแพ็คใหญ่นะครับ คุณทองจันทร์ศรีพรหมนะครับน้ำอัดลมขวดใหญ่หนึ่งหนึ่งขวดนะครับ คุณแม่ตุ๊กตาแล้วก็น้องเอนะครับขนมสองแพ็คใหญ่นะครับ
เคลียร์เคลียร์มาเคลียร์มา
น้องน้ำมนต์นะครับแล้วก็น้องปิ่นนะครับขนมหนึ่งแพ็คนะครับแล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เบาลงเลยเบาลงเลยลงเลย ลงไปเร็วรู้เลยเบารู้แล้ว
และผู้ปกครองน้องไอ้น้ำนะครับ ร่วมสนับสนุนนะครับขนมสองแพ็คแล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณสมพรบุญใหญ่นะครับกรรมการสถานศึกษาของเรานะครับขนมสามแพ็คใหญ่นะครับ แล้วก็คุณพ่อนี้แม่เต๋านะครับขนมหนึ่งแพ็คนะครับ พ่อน้องยาย่าน้องดานะครับขนมสามแพ็คนะครับแล้วก็ผู้ปกครองน้องน้ำฝนนะครับ เงินจำนวนห้าร้อยบาทนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาของเราในวันนี้นะครับมาดูเกมในสนามกันต่อนะครับกำลัง สนุกดูเดือด เผ็ดมันกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
เพชรเพชรเลี้ยงไปอย่ามายิงอันเขาดิล่ะยิงออกครับ
สำหรับกติกาของเรานะครับ เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ออกมาพักแล้วกลับเข้าไปใหม่ได้นะครับเนื่องจากจำนวนนักกีฬาของเราไม่เพียงพอนะครับ เข้าออกมาพักแล้วก็เข้าไปใหม่ได้นะครับ
สองสองเป้าสอง ไปเพชร อุ้ย เอาอะไรอันนี้
ฮิตาชิ ให้คุณส่งมอบความภูมิใจสู่ทุกเจน
เขี่ยสวย
เจ้าภูมิตีไม่ผ่านเจ้าเชฟเจ้าเชฟวิ่งหน้าตั้งไปแล้วบอล ได้บอลจังหวะนี้ เข้าขวายิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงไม่ยิงลงซ้ายขวา
เป้าเป้าเป้าเรียนแข่งมาเป้า
เอาเจ้าเป่าเดินเครื่องเต็มสูบครับตอนนี้ สีเขียวได้ทุ่มครับ อ่าสีเขียวได้ทุ่มครับสีเขียว เหลือเวลาการแข่งขันอีกสามนาทีนะครับ
ไปเป้าเป้าเล่นไปเป้า
สีเหลืองส่งบอลยาวขึ้นหน้ามา
เป้า
ไปแล้วแฮร์รี่
เป้าเป้า เป้า เป้า หลุดไปอย่ายิงอันเขาที่ละ
อาเตะมุมครับเตะมุมเตะมุม
มือกล่องไว้
น้ององุ่นใจเย็นนะน้ององุ่น กองเชียร์ใจเย็นนะกองเชียร์
พี่พี่บอลแม่
อาสีเหลืองเตะมุมครับ
ไปเข้าหน้าเลย เข้าหน้าเลย เจ้าพี่ส่งมา เป้าเป้าเป้า
เจ้าเปาดึงบอลจังหวะนี้อ้าวหลุดไปครับเจ้าเชฟไปครับแต่บอลยาวลูกนี้
ระวังหลุดเป้า ระวังหลุดเป้า เฮีย
ตึ้มเตะไม่ออกเจ้าเปาดึงบอลไปหาเจ้าเชฟ บอลหลุดออกหลังไปสีเหลืองได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาจากหน้าประตู
ปวดแขนแล้วอะไรมันไม่ได้แล้วปวดแขน
เอาโอกาสบุกครั้งสุดท้ายมาไง เริ่มชุลมุนกันแล้วจังหวะนี้ จะเป่าดึงไม่ผ่านเจ้าออโต้ออโต้เบียดไปกระแทกไป อาร์ตี้เอาเตะอันหน้าคุณบูมคุณบูมเตะสาดขึ้นมา ไปแล้วเจ้าพิมพ์ไปแล้วเจ้าพิมพ์ไปด้วยความเร็วไม่ผ่านเจ้าเชฟวิ่งแข่งกันไปแล้วไปแล้วคู่นี้สูสีมากครับคู่นี้ ออโต้อ้าวล็อกขวาล็อกสวยจะดึงตรงนี้ดึงดึงไม่ส่ง เข้าทางเจ้าเชฟอีกรอบ ส่งไม่ส่งลูกนี้ส่งไม่ส่ง ยิงเป็นประตู ไปบอกน้องไหม เอาเข้าประตูเอามาเอาบอลเอาบอลมาเขี่ยขึ้นสนามครับ เอาบอลมาตั้งตรงกลางสนามครับ ตอนนี้สีเขียวออกนำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ โดยเจ้าเชฟนะครับซัดคนเดียวสองประตูนะครับ
ตอนนี้ครับ
อ่าสองประตูต่อหนึ่งนะตัวที หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก